สวัสดีท่านอ่ะเสียง Facebook สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้กับผมนาย KLPPKS นะฮะวันนี้อยู่กับ มายคราฟ Pixelmon part แปดสิบสาม แล้วนะครับ วันนี้เราอยู่กับคุณโมโมทารอสเกม Channel
Yes
ครับก็ไม่ต้องแปลกใจในสถานที่ที่เปลี่ยนไป
อ่ะ เราไม่ได้ remap นะครับ
ไม่ได้ remap ครับ ใช่แล้ว เอา แล้วไงต่อ
ก็วันนี้เราจะมาทำอะไรอ่ะ
วันนี้เราจะมาหาฟอสซิลกันครับ ฟอสซิลนี่จะขึ้นตามหน้า
นั่นสิว
นั่นแหละคล้ายๆกัน ฮึบฮึบฮึบ โอเค ผมคาป้ายกับประตูเรียบร้อยครับ
อ่า ซึ่ง อ่า ฟอสซิลหลายๆคนยังไม่รู้แหล่งครับว่าอยู่ไหน เดี๋ยวขออธิบายครับ คือ ฟอสซิลจะอยู่ อ่า ถ้าแหล่งที่มีเยอะๆคือใต้มหาสมุทรครับ ซึ่งถ้าลงไปใต้มหาสมุทรเราจะแบบขาดอากาศหายใจตายใช่ไหม มันมีวิธีป้องกันอยู่หลายระดับครับ
Yes.
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่คืออย่างแรกพอเราลงไปปั๊บ อ่า เราก็วางดินขึ้นมาสองบล็อก แล้วก็แปะทอสมันจะเป็นการดี ออกซิเจนให้ใต้น้ำก็คือ
คือมันมันแป๊บหนึ่งอ่ะ มันแป๊บหนึ่ง
ข้างล่างลงไป นะฮะ แต่แต่ออกซิเจนเราจะกลับมาเต็ม กับอีกวิธีหนึ่งคือแปะประตูไว้ใต้น้ำแบบนี้
ใช่
แล้วมันจะนี่
มันจะได้ทั้งบล็อกสองบล็อก
น้ำ ใช่ก็คือมันจะค้างอยู่ใต้น้ำใช่อยู่ได้ตลอดกับอีกวิธีหนึ่ง
อยู่ได้ตลอด แล้ว แล้วมันก็สว่าง
กับอีกวิธีหนึ่งครับ เดี๋ยวแป๊บนึงขุดประตูก่อน
ต้องมีบล็อกครับ บล็อก
ไม่ใช่ครับ อีกวิธีหนึ่งหาโปเกมอนธาตุน้ำมาตัวหนึ่ง
อ้าวไม่ใช่เหรอครับ อ๋อ ขี่
ขี่แม่งเลยฮะ แล้วมันก็จะอยู่ได้แบบ
ตลอด
ยาวนาน แล้วเราก็สามารถแบบเป็นอิสระในน้ำได้
โปเกมอนพี่มันตัวเล็กไง
ซึ่งแนะนำให้ใช้ตัวเล็กตัวใหญ่มันจะเกะกะมาก อ่าก็เดี๋ยวเริ่มหาเลย
มาเอ้ยวันนี้ ฟอสซิล ฟอสซิลเนี่ยขอบอกก่อนว่าของเซิร์ฟผมเนี่ยจะล่องหนนะครับ
มันมันมันจะบั๊ก
มันจะใสๆครับ
เราต้องเสี่ยงดูว่าไอ้ที่มันมองทะลุ map เนี่ย มันเป็นอันไหนที่เป็นฟอสซิล เอ้ย เจอแล้วครับ อันแรก เอ้ยเดี๋ยว
ลอง
เอ่อ ฟอสซิลมันจะไม่ล่องหนครับ
อ้าว ไม่ล่องหนเหรอครับ
ครับ
อ๋อ แสดงว่า เอ้ย ไหนนะผมขอ ดูเป็น อู้อู้อู้หายใจไม่ออก อ๋อ ไหนไหนไหน อ๋อ อันนี้ ไม่ล่องหนนะฮะ แสดงว่าไอ้ที่ล่องหนเป็น water stone ล้วนๆ มืดว่ะ
ก็ขุดเลย เพื่อเราก็ต้องทน
แม่งมองไม่เห็นเลย มี มีกล้องอินฟราเรดไหม เป็นสีเขียวอะ
คือมันมีอีกวิธีหนึ่งก็คือเราต้องมีพวกโป นหรือไม่ก็ jack-o'-lantern มาแปะใต้น้ำ
แล้ว glowstone ก็มีนะที่บ้าน
เราไม่หยิบมาวะ เอาอะไร ประตูใครเข้าตัววะเนี่ย
มาตู้ผม ผมขึ้นก่อน งั้นเดี๋ยวไปหา glowstone ดีกว่า อึ๊บเชือบโอ้โหเกือบตาย
ตอนนี้เราได้ฟอสซิลมาหนึ่งก้อนแล้ว อ่า แล้วฟอสซิลเนี่ย อ่า หลายๆคนยังไม่รู้ว่าไว้ทำอะไร มันเอาไว้เพาะพันธุ์โปเกมอนครับ ใน part เก่าๆเคยทำให้ดูแล้ว
ใช
ซึ่งไอ้นั้นมันจะเป็นแบบ
่
อ่า เป็นเครื่องล้างเครื่องฟักโปเกมอนจากฟอสซิลที่มันอยู่ spawn อยู่แล้วใช่ไหม แต่หลังจากเนี้ยจะให้ไอการล็อกมันหาของ
ครับ
craft เอง
โอ้โอ้โอ้
เพิ่มเพิ่มความลำบาก
จะตายแล้วโอ้ โอ้ โอ้โอ้ เจ็บไปหนึ่งทีเอาพี่โมะขอขุด ผมอุตส่าห์ดำลงมา
อ่า แล้วก็ฟอสซิลเนี่ย อ่า จะมีแบบหลายชนิดนะครับ
ใช่ ที่แรที่สุดน่าจะเป็นไอ้ฟอสซิลมังกรนั่นแหละมั้งครับ
อ่า ฟอสซิลมังกรจะมีในลักษณะสีขาวๆแบบนี้ เอ๊ะ การล็อกไม่เห็นนี่หว่า การล็อกมาหาเราสิ ได้ดูว่าแบบไหน
ไหน ทีที
ดูฟอสซิลแบบนี้ อ่ะ ผมหยิบแป๊บนึง นี่ แบบนี้โยนไปละ
นี่ครับ
นี่ อันนี้คือฟอสซิลที่แบบ ดูดีที่สุดแล้วอะ
อืม
อ่ะ ต่อเรา
มันก็ยึด โอ้ย มาออกมาเกลาดอส บอกเลยขี่โปเกมอนน่ะ เห็นชัดกว่าเยอะ
ใช่ ขี่โปเกมอนมันจะแบบมองเห็นใต้น้ำได้ชัดกับ อ่า กับ กับออกซิเจนมันจะหมดช้า
ออกซิเจนหมดช้าหรือไม่หมดเลยครับ
นี้เราก็ หมดช้า
หมดช้าเหรอครับ ผมขี่แล้วผมไม่ลดเลยนะ
อ่า มึงลองลงแล้วขี่ดิ ลงแล้วขี่ใหม่ มันจะเป็น ไม่รู้ว่าเป็นบั๊กหรืออะไร
อ๋ออ๋อ เออว่ะ เออ เฮ้ยจะตายแล้ว อ๋อ ขึ้นทันโว้ย
ตอนนี้การล็อกได้ฟอสซิลกี่ก้อนละ
ศูนย์ครับ
นะ หามั่งดิ
ผมเนี่ยกำลังมีปัญหากับมันอยู่เทราดอส เฮ้ย ขี่ไม่ได้ เออ เออ เออ
ได้ดูลำบาก
เออ โอ้ย จะตายแล้ว โอ้ย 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 พี่หมอ โอ้
อ่า เอ พี ลาก่อนการล็อกแล้วเราจะรีบหนีนะ
ไป งั้นเราก็ มาหาพวก glowstone เลยมีไหมเนี่ย
แต่เราจะหาฟอสซิลไป
อืมพี่โมเอาฟอสซิลมาเสิร์ฟ
กูเป็นอาหารเลยกู
เดี๋ยวไม่น่าจะมีมั้งเนี่ย
ทำไมแบบมันฟอสซิลโคตรน้อยเลย
นั่นดิผมก็สงสัย
ปกติ
ลองไปหาที่อื่นๆไหม
เราหาที่นี่แหละ
ผมเป็นนรกไปเอาไอ้นี่ให้ไหม ไอ้ Nether ไปเอา glowstone
อ่า ก็ได้
โอเคเราส glowstone แล้วกันผมจะได้ดูมีหน้าที่ขึ้นมาหน่อย
โอ้เป็นคนดี
เออ
ได้ฟอสซิลแล้วสามก้อน
ผมจำได้ว่าผมเคยขุดไปแล้วอะแต่ว่าผมฆ่าตัวตายไป
จะเรียกว่าฆ่าตัวตัวตายน่าจะเรียกว่าโง่ตาย
เรียกว่าโง่อยากตาย ถึงไหมเนี่ย ฮึบ แน่ ใช้มือขุดใช่ไหม glowstone
อะไรขุดก็ได้ pickaxe มืออะไรก็ได้
มือเนี่ยดีสุดละ ไม่เปลือง
เจอฟอสซิลอีก ก้อนหนึ่งอะสี่ก้อนแล้วครับ รู้สึกว่าฟอสซิลสีขาวนี่มันจะค่อนข้างหายากนะ ไอที่ให้การล็อกไปอะ
เหรอ ผมได้ของหายากครับ
มันหายากแต่ไม่ใช่ว่าจะหาไม่ได้
ผมรอครับ
นี่ถ้าว่ายน้ำไปว่ายน้ำมาเจอโปเกมอนในตำนานนี่
โคตรโหดอ่ะ
มอนในกำยาน
ตำยาม
โปเกมอนในกำบาล
ในกำบาล เดี๋ยวรอฟังซิงเกิลครับ
อ๋อไอที่การเราจะร้องใช่ไหม
อืม ดักไปดักไป
ฟอสซิลไปไหนวะเนี่ยโอ้หวัดดีลาวา
ได้เยอะละ ตอนนี้ได้มาหกสิบสี่สองกอง ได้มาสามสิบแปดก้อน โอ้อยู่ข้างบน
เสียงว่ายน้ำนี่สีวิไลมากอะบุ้ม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  ตอนนี้ตอนนี้กูจะกลายเป็นโพไซดอนอยู่แล้วนะ
อุ๊ยอุ๊ยเผลอกระโดดลงลาวา เอ้ยไม่ใช่กระโดดลงลาวากระโดดลงน้ำ
แล้ว
เอ้ยไม่ใช่กระโดดลง ไฟ โชคดีไม่ตาย
ตะล็อกเอา
ทำไมผมถึงกระโดดวะ
ก้อน
ขุดหินเนเธอร์เลยเดี๋ยว ไปต่อบล็อก มา
เฮ้ยจมจม จมไม่จมดิ
ให้ใหญ่หน่อย บล็อกไม่พอว่ะ แค่นี้แล้วกัน
รู้สึกว่าตอนนี้ รู้สึกกลางน้ำสบาย
อ่ะบล็อกมาแปะ ตึงตึงตึง ตึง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 
ฟอสซิลมันต้องมีอีกดิ
เพิ่มหนึ่งแถว
ยังเจอแค่ เอ้ยนั่นไงเจอละ ก้อนที่ห้าขอให้เป็นสีขาวเถอะกูอยากได้มังกร
<laughs> ใครทำอะไรวะ
โอ้ดำทมิฬมาเลย
ฟอสซิลเนี่ย จริงๆผม อยู่ตอนอยู่เซิร์ฟแอปรูดเนี่ย ซื้อครับ
กับอ่ากับให้เราหา
ใช่ แล้วเราก็มานั่งสุ่มกัน แล้วก็มามาโง่ไง มา ทำ
คือตอนแรกอะซื้อแต่ตอนหลังๆแม่งเพิ่งมารู้ว่าหายังไง
แบบ ใช่ ไม่ไม่ไม่ แล้วไอ้นี่ด้วย ที่มันมีเขียนชื่อไว้อะ ตอนนั้นไม่รู้
อ๋อ ตอนนั้นไม่รู้ไง
อืม
ตอนนั้นบอกบอกเลยว่าโง่
โง่มาก
กูทั้งมันนี่แหละ
ได้ห้าสิบสองก้อนพอยังเนี่ย
โอ้ยพอแล้ว
เอาละ
เราใช้แล้วทุบใช้แล้วทุบออกแล้ว ว่ายังไงขี่โปเกมอนก็เห็นอยู่
ผมไม่ขี่ไง ตัวมันใหญ่
แนะนำนะหลังจากคลิปนี้การเราไปหาโปเกมอนตัวเล็กๆมาโปเกมอนธาตุน้ำ
หลังคลิปนี้ก็คลิปนี้
อืม
โอ้โห
อะไรวะยังไม่ได้อีก
มา ผม จี พี ไปแล้วเนี่ย โอ้โหอยู่ในน้ำ ขึ้นฝั่งกันเคยได้ยินไหมคนเล็กคนออกจากฝั่งอ่ะ เฮ้ยพี่อยู่ที่ไหนเนี่ย
อ่าแล้ว น้ำ
ไม่คือหาทะเลไม่หาเกาะไม่เจอ
ก็ใช่ไง
ชิบหาย
ว่าย ตะลุยน้ำมาเรื่อยๆ
อ้าว แย่แล้ว
จากไอ้โมถลุงน้ำ
แล้วแล้วแมปอยู่ไหนวะ
ขอให้การล็อกโชคดีบาย
ผมอยู่เลยก็ได้ผมหาเลยแล้วบ้านพักที่เราอุตส่าห์สร้างไว้อะ
นั่นดิ
ในนั้นมีกล่องมีของด้วย ของหายากมากด้วยนะ
มีหิน
เห็นมีหิน
โคตรหายาก เจอฟอสซิลอีกก้อนแล้วครั้งนี้ขอให้เป็นสีขาว ขาวเถอะสีขาวนะนะสีขาวเถอะ ปึ๊บ ไม่ใช่อีกโอ้
แปะ นี่พี่โมมา ฮึบ
สว่างสดใส
ไล่ริ้วรอย สีอะไรอ่ะ
โอ้ยฟอสซิลขาวหายากโคก
อ่ะกดตัวหน่อย นี่พี่โมดูโหด ไปด้วย
อ้าวอ้าวอ้าวจมจมจม
พี่โดนผมกด
เฮ้ยมีปลาดาวด้วย เฮ้ยอยากจับปลาดาวอ่ะ
จับสิ
แป๊บนึงกูจมน้ำ
ว่าผมเอาตัวนี้มาบังพี่เปล่าวะ
ก็ใช่ไง
ขึ้นแล้ว เฮ้ยนั่นเกาะ
นี่ไงปลาดาวปลาดาวปลาดาวปลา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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระล็อกกูเห็น กูเห็นกูว่าใช่แน่เลยสามตัวด้วยเย็ดเข้กระล็อกมึงเห็นเหมือนกูไหม
เห็นไร ลาพาสเหรอ
อ่าฮะ
จับมัน
ปลาปลา
จับก่อน เจ้า อุ้ยสี่ตัว
อุ้ยเยอะว่ะ
อุ้ยตัวไหนเวลเยอะ มันก็เวลประมาณนั้น มาผมจับเวลสี่สิบแล้วกัน กลัวแม่งตายว่ะ โปเกมอนกากากตีแล้วกัน
เนี่ยตัวกูปลาอันนี้ให้ อ่ะใช้ตัวอะไรดี อ่า
สีส้มแล้วพอละ
ไปเลยผีกระจู เดี๋ยว ทันเดอร์เวฟ
สีเหลือง
อ้าว บุ๋ม
กลัวตีไปมากกว่านี้มันจะตายเอา
อ้าวไลจูตาย เอาไงดี
โอ้มันตายเลยอะ
แกระดอส
มา
แกระดอสกระโดดตบมัน
มันตายเลยว่ะพี่ของผมอะ น่าเจออีกสองตัว
สู้มันสู้มันอืม
อุ้ยตัวนี้เวลเยอะกว่าป่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะอ้าวอ้าว
อู้ตีทีเดียวมันแดงเลยวะ
อ้าวมันตายอ่ะมันโดนเกแกระดอสเวลยี่สิบฆ่าตาย
มีอีกตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่ง
ไหน ตรงไหนอ่ะ ไหนอ่ะ
เลยผมไปอ่ะโอเคเห็นอยู่อีกตัวหนึ่ง เฮ้ยได้แล้ว
เฮ้ยอยู่ตรงไหนเนี่ย
นี่ผมอยู่นี่
ไหนอยู่ไหน
นี่
ไหน ลาลาปาส
ที่อ้าวหายหายไปแล้วอ่ะพี่
อ้าว
ตะกี้มีสองตัว
ไม่ ช่างมันเถอะ แล้วค่อยมาหาใหม่ก็ได้ เรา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 ต้องอยู่ใต้น้ำอีกนานเดี๋ยวเราก็เจอใหม่ มั้ง
พี่โม อยู่ไหน พี่โมรอด้วย
มีฟอสซิล แต่ตอนแรกจะจับปลาดาวแม่งเจอลาพาส
เนี่ยผมขี่อยู่บรึ้นบรึ้นบรึ้นโอ้โหมัน
เฮ้ยนั่นอะไรปลาวาฬหรือเปล่า
ผมมีปลาวาฬแล้ว
แล้วเหรอ
อืม
เฮ้ยตัวตัวจิ๋วด้วยปลาวาฬจิ๋ว
อ๋อยังไม่วิวัฒนาการนะดิ
ก็อยากได้อ่ะ น่ารัก
เอาเลย
เฮ้ยบอลไปดิเฮ้ยบอลบอล
บึ้น
ไอ้ตาแหลกเหี้ยอะไรตอนนี้
บึ้น เอ้ยลูกไฟลอย นี่เกาะอะไรเนี่ย เดี๋ยวผมขึ้นไปดูหน่อยนะพี่โม
เฮ้ยกูจะตีมันแต่มันว่ายน้ำอ่ะ แม่ แม่งแหลกจังเลยเนี่ยโอ้
ผมนี่
ปาบอลไม่โดนไอ้นี่ก็ว่ายน้ำกวนตีน
สบายใจ ผมไปหาฟอสซวยดีกว่า อืมตุ่มลงไปข้างล่าง
เฮ้ยปลาวาฬมึงอยู่นิ่งๆนิ่งด้วย
เออพี่ผมเจอฟอสซิลแล้ว
ดีใจด้วย
เจอตั้งอันแรก
เราจะหาฟอสซิลอีกนะ
ได้ สีอะไรวะ
โอ้ยกูมึงอะไรเนี่ย
มันออกขาวๆอ่ะพี่ แต่รูปร่างมันไม่เหมือนของพี่ ที่พี่ให้ผม
อ้าววานหาย อ่ะมาอีกแล้ว
ตึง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 เอฟอสซิล
ปลาบอลแม่ง
ฟอสซิลเฮ้ยเนี่ยเจอละ
จับจับจับ ต้องได้ดิทำไมมัน waiting นานนะ
เอาได้อันเดียวอีกกันอีก โอ้ คนละอัน
ยึดเคจับได้แล้วปลาวานตัวน้อย
เต้ ปลา เนี่ยฟอสซิล รู้สึกมีลาพาแล้วแล้วรู้สึกว่าจะหาฟอสซิลได้ดีขึ้น เพราะตัวมันเล็ก
นะโปเกมอนทางน้ำตัวเล็กๆก็ดี
หาได้สามละ ปึ๊บ อุ้ยอะไรอ่ะ พี่ทำไมฟอสซิลนี้มันรูปร่างแปลกๆ
ไหนอะ
อยู่ไหนอ่ะ
น้ำ มีคำตอบที่เยี่ยมมาก
ไม่อยู่ในน้ำ ที่ไปหาพี่โมแล้วกัน
การกดลาปาส
นี่นี่อันนี้
อ๋อ ไป เอ็กพีเท่าไหร่อ่ะ
คือ เนี่ยผมได้อันนี้มาสองอันแล้วไม่รู้คล้ายๆกันเลย โยนมาหน่อย
โดนไปแล้ว
เอาเหรอ หายว่ะ
เวรกรรม โดนไปแล้วนะ
ช่างมัน
อยากได้ลาพาสบ้างอ่ะ
น่ารักดี
โอ้
คลิปนี้ก็นานพอสมควรแล้วครับ
โอเค
โอเคนะสำหรับ Minecraft Pixelmon part ที่เท่าไหร่นะ
part ที่แปดสิบสามหรือเปล่า
แปดสิบสองเออแปดสิบสามแปดสิบสามต้องขอลาไปก่อนบ๊ายบายเจอกัน part หน้านะครับ บาย